ต้มเลือดหมู อร่อย กินเลือด ต้มเองนักเลงพอ เลือดหมูชิ้นละ 5 บาท ต้นหอมผักชีกำละ 10 บาท หมูโลละ 160 หั่นเองนี่ ชิ้นใหญ่ๆ ไม่ต้องใส่อะไรมาก ใส่เกลือเม็ด ใส่รสดีไปนิดนึง แจ๋ว